สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนำคณะเครือข่ายกองทุนสร้างเสริมสุขภาพนานาชาติ ลงพื้นที่ศึกษาดูงานในพื้นที่สร้างเสริมวิถีสุขภาวะคนเมือง Healthy Space สวนเบญจกิติ พื้นที่สุขภาวะสร้างกิจกรรมทางกายและใช้ประโยชน์ของคนเมืองค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวิดากมลเวช รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่า กรุงเทพมหานครร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส พัฒนาโครงการ Healthy City เมืองน่าอยู่ เมืองสุขภาพดี มีพื้นฐานที่ทำให้พื้นที่สาธารณะต่างๆของกทม เข้าถึงคนได้ทุกกลุ่ม จากแนวคิดการพัฒนาเมืองสุขภาวะที่สสส สนับสนุน การมีกิจกรรมทางกายในชีวิตประจำวันที่เหมาะกับวิถีชีวิตคนเมือง เช่น การเดินมาทำงาน ออกกำลังกายหลังเลิกงาน รวมถึงสถานที่พักผ่อนที่สำคัญต้องเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัย ทำให้คนรู้สึกว่าพื้นที่สาธารณะในกทม เป็นพื้นที่ส่วนรวมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ขณะนี้ที่สวนเบญจกิติ ปลูกต้นไม้ได้ หกแสน ต้น จากที่ตั้งเป้าไว้ หนึ่งล้านต้น ที่ให้ความร่มรื่นและเป็นแลนด์มาร์คจุดพักผ่อนของคนกทม ด้านดอกเตอร์นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส ได้กล่าวว่า สสส มีนโยบายมุ่งเน้นพัฒนาเมืองที่ดีต่อสุขภาวะ โดยนำร่องกทม เป็นต้นแบบพื้นที่ที่เอื้อให้เกิดกิจกรรมทางกายของคนในชุมชนกว่า สามสิบ แห่งสามารถสร้างเมืองที่มีความเหมาะสมกับทุกคน เป็นตัวแทนของการพัฒนาเมืองให้มีสุขภาพอย่างยั่งยืน มีแนวทางที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในพื้นที่ โดยมีนักวิชาการมาร่วมพัฒนา และออกแบบเมืองให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่ เกิดการใช้งานได้จริง ซึ่งกทมหนุนเสริมกระจายแนวคิดการทำงานลักษณะนี้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในกทม ขณะเดียวกันพื้นที่ในหลายจังหวัดเริ่มมีการขับเคลื่อนแล้ว เช่น ร้อยเอ็ด ภูเก็ต เชียงราย นอกจากเป็นเมืองที่ทุกคนใช้ชีวิตได้แล้ว ยังช่วยเรื่องเศรษฐกิจสร้างรายได้ จากการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสุขภาวะ ทั้งนี้ สสส จะมุ่งแสวงหาแนวทางการทำงานใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์คนเมืองและคนในต่างจังหวัดต่อไปค่ะ